ผู้ใดเกิดวันศุกร์พิมพ์คำว่าวันศุกร์เข้ามารัวๆให้แม่ขวัญเนาะเพื่อรับฟังเนาะเป็น guideline เป็นแนวทางเนาะให้มีข้อคิดในการดำรงชีวิตในแต่ละมื้อในแต่ละวันเป็นดวงโดยรวมบ่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนาะรับฟังเพื่อ บรรเทาความคลายเครียดเนาะที่ว่าแม่ขวัญมาอ่านจากหน้าไพ่เนาะคนวันศุกร์เนาะขออนุญาตเปิดไพ่ให้กับคนวันศุกร์ในช่วงวันที่สิบเก้าหาวันที่สิบห้าเดือนสองปีสองพันยี่สิบสี่นี่ว่าคนวันศุกร์จะเป็นแนวใดเนาะไพ่หนึ่งใบทำอิฐของคนวันศุกร์มาบอกว่าหก หกดาบเนาะหกดาบมาบอกว่า คนวันศุกร์เนาะสิ่งที่ตัวเองได้กระทำณเวลาปัจจุบันนี้เนาะที่เฝ้ารอคอยอยู่เพิ่นบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นบอกว่าเป็นการตัดสินของกาลเวลาเนาะกาลเวลาจะนำพาหมุนให้เจ้าให้เป็นคนที่ว่ามีสติให้เป็นคนที่ก้าวผ่านจุดที่มีความยุ่งยากสับสนนี่ให้หลายขึ้นเนาะเพราะว่าคนวันศุกร์จะก้าวผ่านไปได้เนาะอุปสรรคนานาประการที่ว่าถาโถมเข้ามาเฮ็ดให้คนวันศุกร์นี่มีความยุ่งยากสับสนบ่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานการวางแผนครอบครัวหรือว่าใช้ชีวิตโสดเนาะเพราะว่าคนวันศุกร์จะผ่านไปด้วยความดีเนาะถ้าว่าคนวันศุกร์บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาและเปิดหนทาง ทรงยืนเจ้าให้ไปอยู่ในจุดที่สำเร็จและเป้าหมายของเจ้าที่เจ้าวางแผนไว้เนาะเพิ่นว่าคนวันศุกร์เนาะต้องใจเย็นๆเด้อเพิ่นว่าอย่าใจร้อนเนาะเพิ่นว่าที่ผ่านมาคนวันศุกร์นี่เป็นคนที่มีอารมณ์อยู่เหนือเหตุผลเนาะเป็นคนที่ใจร้อนเนาะตัดสินใจแบบบ้าบิ่นตัดสินใจแบบ โดดเดี่ยวแต่ณเวลาปัจจุบันนี้กาลเวลาจะพาให้เจ้านี่ไปอยู่ในทางที่ราบรื่นเนาะในทางที่มีแสงสว่างอุปสรรคที่เข้ามาเฮ็ดให้คนวันศุกร์นี่หักโหมเนาะเฮ็ดให้คนวันศุกร์นี่ท้อแท้แต่อาทิตย์นี้อยากบอกไว้เลยว่า อย่าท้อแท้เนาะให้ตั้งใจและเข้มแข็งสู้ซนต่อไปทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีกาลเวลาจะนำพาให้คนวันศุกร์เกิดความสำเร็จเนาะสิ่งที่เฝ้ารอคอยสิ่งที่ตั้งใจบ่ได้สูญเปล่าเนาะจะมีเป็นโตเป็นตนเฮ็ดให้คนวันศุกร์นี่ได้รับหมากรับผลเนาะแต่คนวันศุกร์ต้องเชื่อ และศรัทธาในความดีเด้อให้ฟังจากผู้ที่ มีประสบการณ์เนาะ แล้วเจ้าจะผ่านไปด้วยดี ส่วนไพ่ใบที่สองเนาะไพ่ใบที่สองอยากบอกว่าสี่เหรียญสี่เหรียญในช่วงเวลานี่คนวันศุกร์ในหัวในสมองในความคิดจิตใจคิดแต่เรื่องเงินเนาะเออเฮ็ดอิหยังกะยาข่อยล่มข่อยปางอิหยังนำเจ้ากะยาเนาะคันข่อยบ่มีส่วนใดแม่นข่อยจะบ่ดำเนินการกับเจ้าข่อยจะบ่ล่มต่อเนาะถามว่าเป็นผู้สาวหรือผู้บ่าวเนาะเพิ่นบอกว่าคนวันศุกร์นี่เป็นคนที่มีความคิดสลาดเฉลียวแต่โง่จ๋าในบางเรื่องเด้ออันนี้บ่ได้เว้าให้ผู้ใดเนาะแต่ว่ามันเป็นคำทำนายเด้อแต่จะโง่จ๋าในบางเรื่องจะสับสนในบางเรื่องเป็นหยังจังสับสนสับสนเพราะตัวเองวางแผนบ่ถูกสับสนเพราะตัวเองวางหมากเกมไป บ่ถือคองเนาะเพิ่นบอกว่าคนวันศุกร์นี่จะมีผลสำเร็จในหน้าเวียกในการเจรจานี่สูงเนาะในช่วงกลางอาทิตย์นี่เนาะคนวันศุกร์จะได้หมุนเงินเนาะมีเงินก่อนจะได้หมุนแต่ว่าไพ่อยากบอกว่าขอให้คนวันศุกร์เชื่อมั่น ในที่ตัวเองทำเด้อในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วคนวันศุกร์จะผ่านไปด้วยดีเนาะการเงินการงานในกลางอาทิตย์นี้เนาะจะมีเงินเข้ามาเนาะแต่คนวันศุกร์จะได้จ่ายเงินก่อนออกไปก่อนใดก่อนหนึ่งเพื่อ สร้างศักยภาพหรือ สร้าง ธุรกิจตัวใหม่เฮ็ดให้คนวันศุกร์นี่มีหมากมีผลเนาะในหน้าเวลาต่อไปเนาะ ส่วนไพ่ใบที่สามเนาะ The Empress Empress มาบอกว่าคนวันศุกร์เป็นคนที่มีความโดดเด่นเนาะในหน้าเวียกและเป็นคนที่กล้าแสดงถึงศักยภาพที่ตัวเองได้กระทำและคนวันศุกร์มีความโดดเด่นเปรียบเหมือนเป็นหัวหน้า บุคคลใดบุคคลหนึ่งในกลุ่มคนใดหนึ่งแก้ปัญหาทุกสถานการณ์ได้เนาะและวางแผนให้กับตัวเองได้ดีเนาะเพิ่นว่าคนวันศุกร์นี่เนาะเป็นคนที่ว่ามีความสมบูรณ์แบบท้ายอาทิตย์นี้จะมีความได้รับหมากรับผลในหน้าเวียกการเงินการงานถ้าหากว่าเจรจาพาที่หรือว่าอ่าเหตุธุรกรรมการเงินการงานเนาะเออกู้แบงก์บ่หรือว่าอ่าจะได้รับหมากรับผลเนาะจะได้ขอนี้และก็จะได้สิ่งที่ พึงพอใจกับตัวเองที่เฝ้ารอมาฝันไว้จะเกิดความเป็นจริงเนาะ The Empress มาบอกว่าความอุดมสมบูรณ์เนาะความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงินการงานการกินการอยู่เนาะเพิ่นบอกว่าจะมีความสมบูรณ์และราบรื่นมีโศกใหญ่เข้ามาเด้อคนวันศุกร์เนาะท้ายอาทิตย์เนาะมาคนวันศุกร์มีโศกใหญ่เข้ามาเด้อเพิ่นว่าสิ่งที่สำคัญเนาะคนวันศุกร์หากว่าเชื่อหรือโมเตลูเนาะคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ขอพรผู้หญิง อืม ขอพรเทพเจ้าผู้ยิ่งได้เนาะพระแม่กวนอิมได้พระแม่นาคีได้พระแม่ธรณีได้เนาะแล้วเนาะถ้าหากว่าคนวันศุกร์เนาะเกิดวันศุกร์อยู่ในเขตนี้เนาะในเขตตัวเมืองปากเซหรือว่าอ่าแม่เว้าเจาะจงในเมืองปากเซเด้อให้ไปขอพรเนาะเจ้าญา อยู่วัดคันแยงพระอาจารย์ใหญ่ทองเนาะอยู่แคมทาจะมีองค์ญาเนาะให้ไปขอพรเพิ่นแล้วเจ้าจะประสบผลสำเร็จเนาะคนที่เกิดวันศุกร์อยู่ในขงเขตเมืองปากเซเนาะไก่ไก่เมืองพ้นทองเมืองปากเซเมืองบะเจียงให้ไปขอพรอยู่วัดพระอาจารย์ใหญ่มีบ้านขั้นแยงแคมทาเนาะจะมีองค์ญาพญานาคเนาะที่ปกปักรักษาประดิษฐานอยู่ให้แต่งขันหาไปขอถูกสิบหกดอกและบอกชื่อบอกเสียงบ้านอยู่เมืองนอนของเจ้าเพิ่นจะประทานความสำเร็จให้เจ้าเนาะเพิ่นจะประทานความสำเร็จให้เจ้าเกิดมีความอุดมสมบูรณ์ในท้ายอาทิตย์นี้เนาะปากเป็นฤทธิ์เป็นเดชปากเป็นเงินเป็นค่ำเนาะคืดเงินได้เงินคืดค่ำได้ค่ำเด้อพี่น้องเด้อคนเกิดวันศุกร์เนาะเพิ่นว่าช่วงอาทิตย์นี้จะมีความสมบูรณ์สูงเนาะแล้ว ไพ่ใบสรุปของคนวันศุกร์มาบอกว่า Two of Cups Two of Cups หมายความว่าการดำเนิน การงาน การวางแผน และคนในครอบครัวเนาะบอกร่วมเด้อคนในครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่เป็นปัจจัยที่อยู่อ้อมข้างเจ้าเนาะจะสมบูรณ์แบบ จะมีคนเข้ามาแนะนำเจ้าช่วยเหลือเจ้าเนาะแล้วเจ้าจะมีโศกให้เจ้าอย่าลืมเด้อไปขอพรนำเจ้าย่าอยู่วัดพระอาจารย์ใหญ่มีบ้านขั้นแย่งเนาะอยู่แคมทาน้ำของจะมีองค์ขาวๆเออเจ้าย่าอยู่หันเนาะให้ไปขอพรเพิ่นผู้ใดอยู่ในสายพญานาคเด้อให้ไปขอพรเพิ่นแล้วเจ้าจะได้รับหมากรับผลสิ่งที่สำคัญเนาะเวลาไปขอพรจากเจ้าย่าอย่าลืมดอกไม้สีขาวเป็นเครื่องขาวเนาะไปบูชาเพิ่นไปขอพรเพิ่นให้เกิดความสำเร็จชีวิตปังหมานปริเยเนาะแล้วคนวันศุกร์เนาะเพิ่นบอกว่าสิ่งใหม่ๆสิ่งที่ดีจะเข้ามาหาให้เจ้าน้อมรับสาธุเนาะแต่ละมือเปิดประตูออกมาหับซับเนาะแต่ละมือให้เปิดประตูออกมาหับซับเลยเนาะเพิ่นว่าหากว่าเจ้าอยู่ในสายพญานาคหรือว่าอยู่เฮือนเจ้าเนาะมีองค์เทพนาคาคืออยู่ด้านหลังของแม่เนาะสามารถสูตรบทบูชาวีลูปักเคหิเมเมตังเมตังเอราปะเทหิเมสัพพยาปุเตหิเมเมตังเมตังได้เนาะเท่าอายุเจ้าเนาะถ้าบ่ได้ให้สูตรสิบเอ็ดเทื่อหรือว่าน้อยที่สุดให้สูตรสามเทื่อเนาะให้สูตรแล้วจึงบอกว่าขออโหสิและแผ่เมตตาให้แก่พญานาคเด้อเพิ่นบอกว่าคนวันศุกร์เนาะ sixth sense จากพญานาคได้รับพรจากพญานาคล้วนๆเด้อเพิ่นว่าหากว่าบ้านใดเนาะผู้ใดที่อยู่ไกลเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะอยู่ในสถานวัดว่าวัดอ่าห้าห้ามหรือว่าอยู่ต่างแขวงเข้าไปขอพรเนาะจากพญานาคอยู่ทางขึ้นขั้นใดซิมได้เนาะอยู่ทางขึ้นศาลาหงธรรมได้เพิ่นจะปั่นนาคหูบักใหญ่เนาะหรือว่าอยู่ทางขึ้นหอกองได้ให้ไปขอพรเพิ่นแล้วเอาน้ำนี่ไปโฮดให้เพิ่นแล้วก็โตงน้ำนี่เอามาสวยหนาเฮาเนาะให้เกิดมีเมตตาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเฮาพญานาคเพิ่นจะให้พรเจ้าเนาะคนวันศุกร์เนาะความสำเร็จอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นกับเจ้าเจ้ามีโศกมีลาภในช่วงเวลาอาทิตย์ที่สิบเก้าหาวันที่สิบห้าเดือนสองปีสองพันยี่สิบสี่เนาะเฉพาะคนวันศุกร์เนาะอันนี้ผ่านไปแล้วเด้อคนวันศุกร์เนาะอ๋อลืมบอกตัวเลขอ่าเลขคนวันศุกร์เนาะเออเลขหน้าไพ่ของคนวันศุกร์จะมีเลขห้าเลขหกเนาะเลขแปดเออเอาไปซุ่มเป็นเสียงได้เด้อทุกคนเด้อเลขของคนวันศุกร์เนาะเลขหน้าไพ่เนาะเพิ่นบอกว่าจะมีเลขห้าเลขหกเลขแปดเอาไปซุ่มเสียงได้เนาะแล้วแต่เนาะ